จำขึ้นใจ Podcast
จำขึ้นใจพึงปฏิบัติอย่างมีคุณธรรม นี่คือรายการจำขึ้นใจ Podcast สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมสาระดีๆอีกเช่นเคยนะคะ และเรื่องที่จะนำมาฝากกันนั้นก็คือเรื่องมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญ เกี่ยวกับวินัยข้าราชการพลเรือน โดยมติคณะรัฐมนตรีที่จะนำมาพูดในวันนี้นั้น มีบทบาทที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับวินัยของข้าราชการพลเรือน จะสำคัญยังไงมาลองฟังกันดูนะคะ และเหมือนเดิมในทุกๆคลิปค่ะ ท้ายรายการเรามีกิจกรรมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับรางวัล มาตั้งใจฟังไปพร้อมๆกันนะคะ มติคณะรัฐมนตรีคือผลการตัดสินใจร่วมกันของคณะรัฐมนตรีในการบริหารราชการแผ่นดินเรื่องต่างๆ ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญกฎหมาย และนโยบายของคณะรัฐมนตรี โดยทั่วไปมติคณะรัฐมนตรีมีผลใช้บังคับกับส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานของรัฐที่อยู่ในบังคับบัญชา หรือในการกำกับดูแลของฝ่ายบริหาร รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานต่างๆดังกล่าว เว้นแต่เป็นเรื่องที่กฎหมายเฉพาะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น มติคณะรัฐมนตรีมีบทบาทสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับวินัยข้าราชการพลเรือน โดยอาจพิจารณาได้ในสองมุมมอง กล่าวคือหากพิจารณาในมุมมองของข้าราชการพลเรือน ซึ่งต้องอยู่ภายใต้บังคับของมติคณะรัฐมนตรี ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ มาตรา แปดสิบสอง อนุมาตรา สอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บัญญัติให้ข้าราชการพลเรือนสามัญต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบของทางราชการ มติของคณะรัฐมนตรีและต้องปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ซึ่งระเบียบแบบแผนของทางราชการที่ข้าราชการพลเรือนจะต้องปฏิบัติตาม หมายความถึงระเบียบแบบแผนทั่วไปของทางราชการ ที่ข้าราชการพลเรือนต้องปฏิบัติในฐานะที่เป็นข้าราชการโดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ อาจเป็นระเบียบแบบแผนของทางราชการที่มีใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการก็ได้ ทั้งนี้ระเบียบแบบแผนของทางราชการที่ข้าราชการพลเรือนต้องปฏิบัติมีอยู่มาก เช่น ระเบียบเกี่ยวกับการแต่งกาย ระเบียบการลา ระเบียบเกี่ยวกับการลงชื่อมาปฏิบัติราชการ มติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับข้าราชการในกรณีต่างๆ เป็นต้น สำหรับการพิจารณาในมุมมองของส่วนราชการ เมื่อมีการสอบสวนและพิจารณาวินิจฉัยว่าข้าราชการพลเรือนที่ถูกกล่าวหากระทำผิดวินัยแล้ว การพิจารณากำหนดโทษต้องดำเนินการภายใต้หลักการ สี่ ข้อได้แก่ หนึ่ง หลักนิติธรรม สอง หลักมโนธรรม สาม หลักความเป็นธรรม และ สี่ นโยบายของทางราชการ ซึ่งนโยบายของทางราชการในการลงโทษข้าราชการพลเรือนที่กระทำผิดวินัยกรณีต่างๆ เพื่อนำมาเป็นหลักการในการใช้ดุลพินิจกำหนดระดับโทษให้ได้มาตรฐาน อาจมีปรากฏอยู่ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาล มติคณะรัฐมนตรี หรือมติกอพอเป็นต้น ในที่นี้ขอยกตัวอย่าง มติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญที่เกี่ยวกับวินัยข้าราชการพลเรือน โดยแบ่งเป็น หนึ่ง มติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับข้าราชการพลเรือน เช่น กรณีข้าราชการต้องหาในคดีอาญา คดีแพ่ง หรือคดีล้มละลาย ให้รายงานเจ้ากระทรวง กรม ทราบโดยด่วน การกำชับกระทรวง กรมต่างๆ ห้ามมิให้มีการเรี่ยราย ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม งดการเรี่ยรายเงินซื้อของขวัญให้ผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาในโอกาสขึ้นปีใหม่ หรือในโอกาสอื่นๆ เนื่องจากเป็นการก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้น้อยโดยไม่จำเป็น และเป็นการไม่ประหยัด กรณีที่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปตรวจราชการ ห้ามมิให้เกณฑ์กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ลูกเสือ และนักเรียนไปตั้งแถวต้อนรับ สำหรับข้าราชการให้ไปต้อนรับเฉพาะชั้นหัวหน้าหน่วยงาน ซึ่งเป็นประโยชน์ในการชี้แจงข้อราชการเท่านั้นส่วนการจัดที่พักและการเลี้ยงรับรอง ให้กระทำสมกับเบี้ยเลี้ยงของผู้ไปตรวจราชการได้รับ โดยผู้ไปตรวจราชการจ่ายเบี้ยเลี้ยงที่ทางราชการจ่ายให้ มอบให้ผู้รับรองไปดำเนินการ ห้ามมิให้มีการเรี่ยไรจากข้าราชการพ่อค้าและประชาชนโดยเด็ดขาด การมอบของขวัญและการจัดงานในเทศกาลปีใหม่ ให้ข้าราชการปฏิบัติตามกฎหมาย ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการให้หรือรับของขวัญปีใหม่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยให้ยึดหลักประหยัด เช่น ใช้วิธีส่งบัตรอวยพรปีใหม่ให้แก่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาแทนการให้ของขวัญ โดยอาจลงนามอวยพรเป็นหมู่คณะก็ได้ ถ้าจำเป็นจะต้องให้ของขวัญก็ควรเป็นสินค้าไทย หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำในประเทศไทย กรณีที่จะจัดงานรื่นเริงใดๆ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้จัดด้วยความประหยัดโดยเน้นการสร้างความสามัคคีเป็นต้น การที่ข้าราชการพลเรือนไม่ปฏิบัติตามมติของคณะรัฐมนตรีที่กำหนดแนวทางปฏิบัติไว้ ก็อาจเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ฐานไม่ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตามมาตรา แปดสิบสอง อนุมาตรา สอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ สอง มติคณะรัฐมนตรีที่เป็นหลักการในการพิจารณากำหนดโทษทางวินัยข้าราชการพลเรือน เช่น การลงโทษข้าราชการที่เสพสุราขับรถยนต์ ห้ามมิให้ข้าราชการหรือพนักงานขับรถของหน่วยราชการและองค์การต่างๆ เสพสุราในเวลาขับยานยนต์ ถ้าปรากฏว่าผู้ใดฝ่าฝืนให้ถือว่าเป็นความผิดต้องลงโทษหนัก แนวทางการลงโทษข้าราชการที่เล่นการพนันและเสพสุรา กรณีเล่นการพนันถ้าเป็นการพนันประเภทที่กฎหมายห้ามเล่นโดยเด็ดขาด หากข้าราชการผู้ใดเล่นให้พิจารณาลงโทษปลดออกหรือไล่ออกจากราชการ แต่ถ้าเป็นการพนันที่กฎหมายบัญญัติว่าจะเล่นได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากทางการ ถ้าเล่นโดยไม่ได้รับอนุญาต หากผู้เล่นเป็นข้าราชการโดยทั่วไป ให้พิจารณาลงโทษตามสมควรแก่กรณี แต่หากผู้เล่นเป็นเจ้าพนักงาน ซึ่งมีหน้าที่ปราบปรามโดยตรง หรือเป็นครู หรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการวัฒนธรรม หรือเจ้าพนักงานอื่นใด ซึ่งมีข้อห้ามของกระทรวงกรมวางไว้เป็นพิเศษ ให้พิจารณาลงโทษ ปลดออก หรือไล่ออกจากราชการ ถ้าเล่นโดยได้รับอนุญาตแล้ว หากผู้เล่นเป็นข้าราชการโดยทั่วไป จะผิดต่อเมื่อผู้นั้นหมกมุ่นต่อการพนันเป็นเหตุให้เสื่อมเสียแก่ราชการแต่หากผู้เล่นเป็นเจ้าพนักงาน ซึ่งมีหน้าที่ปราบปรามโดยตรง เป็นครู หรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการวัฒนธรรม อาจพิจารณาลงโทษ ปลดออก หรือไล่ออกจากราชการ กรณีเสพสุรา ข้าราชการผู้ใดเสพสุราจนมึนเมาไม่สามารถครองสติได้ ซึ่งอาจทำให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการ ให้พิจารณาลงโทษตามควรแก่กรณี แต่ถ้าเสพสุราหรือเมาสุราในกรณีต่อไปนี้อาจถูกลงโทษสถานหนักถึงปลดออกหรือไล่ออกจากราชการ เช่น เสพสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ เมาสุราเสียราชการ เมาสุราในที่ชุมนุมชนจนเกิดเรื่องเสียหาย หรือเสียเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการเป็นต้น การลงโทษข้าราชการที่กระทำผิดวินัยกรณีทุจริตในการสอบ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันหรือสอบคัดเลือกเพื่อเลื่อนขั้นสูงขึ้นแม้การกระทำจะไม่สำเร็จเพียงพยายามทุจริตในการสอบ แต่ถูกจับได้เสียก่อนถือได้แล้วว่าเป็นการกระทำผิดวินัย ฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง พึงได้รับโทษสถานหนัก จึงให้กระทรวงกรมต่างๆ กำชับผู้บังคับบัญชา ให้ลงโทษข้าราชการที่กระทำผิดวินัย กรณีดังกล่าวในสถานหนัก การลงโทษข้าราชการผู้กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงบางกรณี ซึ่งได้แก่กรณีข้าราชการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง กรณีละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกันเป็นเวลานานเกินกว่า สิบห้า วันโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร และไม่กลับมาปฏิบัติราชการอีกเลย และกรณีทุจริตต่อหน้าที่ราชการ ให้ลงโทษไล่ออกจากราชการ การนำเงินที่ทุจริตไปแล้วมาคืน หรือมีเหตุอันควรปราณีอื่นใด ไม่เป็นเหตุลดหย่อนโทษลงเป็นปลดออกจากราชการ การลงโทษข้าราชการกรณีใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านเป็นเท็จ เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าข้าราชการมีเจตนาใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านไม่ถูกต้อง ตามพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการ ให้ถือว่าเป็นการทุจริต มีความผิดวินัยอย่างร้ายแรง หากสอบสวนแล้วปรากฏว่ามีความผิดจริง ให้พิจารณาลงโทษไล่ออกจากราชการ การลงโทษข้าราชการกรณีปลอมลายมือชื่อของผู้อื่นไปหาประโยชน์ ให้ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง และลงโทษอย่างน้อยปลดออกจากราชการเป็นต้น ดังนั้นผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจจึงต้องพิจารณากำหนดโทษทางวินัยให้เหมาะสมแก่กรณีความผิดโดยคำนึงถึงมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องด้วยจบกันไปแล้วค่ะกับเรื่องมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญเกี่ยวกับวินัยข้าราชการพลเรือนสำหรับข้อมูลในวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานกอพอด้วยนะคะและอย่างที่บอกไว้ตอนต้นรายการค่ะว่าช่วงท้ายรายการมีกิจกรรมตอบคำถามลุ้นรับของรางวัลสิบรางวัลจากสำนักงานกอพและกิจกรรมสิ้นสุดลงเมื่อได้ผู้โชคดีครบจำนวนของรางวัลหรือเป็นไปตามความเหมาะสมที่ทางสำนักงานกอพนั้นเห็นชอบค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังคำถามไว้ดีๆนะคะคำถามมีอยู่ว่า จงยกตัวอย่างมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับข้าราชการพลเรือนมาอย่างน้อยคนละสองมติค่ะอธิบายมาแบบกระชับได้ใจความนะคะรบกวนฝากทีมแอดมินพิมพ์คำถามทิ้งไว้ที่คอมเมนต์อีกรอบนะคะทุกคนสามารถพิมพ์คำตอบไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมงานไปหาผู้โชคดีค่ะและจะประกาศผลผู้โชคดีที่ Facebook Fanpage จำขึ้นใจนะคะยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะรอบหน้าจำขึ้นใจ Podcast จะมาบอกสาระความรู้ดีๆเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จำขึ้นใจ Podcast